ไม่เข้าพี่ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
เข้าเข้าไปทำอะไรเขาโอ้โห
นึกธรรมดานึกนานๆหน่อย
เดือนเดือนเที่ยวไหมเดือนเดือนเที่ยวต่อเดือน หลับปะครับเดือนคุณเดือน
นึกนานๆหน่อยครับนิดนึง
คุณเดือนเป็นห่วงลูกลูกไหมครับ
น่าจะเสียใจ
ใครดูแลให้ครับลูกที่บ้าน ไอ้กล้องมึงถามได้ปกติถามไหมไม่ถามหรอก
เลยไม่มีใครรับจาก
มามามาส่งที่ไหนเนี่ย
ห้องขัง
อ่ะให้ตั้มใช่ไหมล่ะ
ตึก หนูไม่รู้
หนูไม่รู้เอ
<laughs> หนูไม่รู
อเนี่ยแหละเนี่ย้ แค่นี้เนี่ยสองกล่องก็คือผัวกับเมีย
อ๋อเหรอ
จ้ามีน้ำสองขวด
น้ำสองขวด
กะเพราไก่ไม่มีไข่ดาวนะ
ไม่มีใครค่ะค่ะกล่องเลยยี่สิบห้าบาทเลยไม่มีไข่ดาว
อาจะ กล่องละยี่สิบห้าบาทเอาไปไอ้เยี่ยมตั้มตั้มอยากหิวกิน
ดูแม่จะให้เต็มกล่องแหละ
แล้วเออนั่นแหละไปเออนั่นแหละ เช้าก็ดีก็ได้แล้วใช่ไหมล่ะ ตั้มอยากกินกะเพราไก่ ไอ้ไข่